อาการอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเด็กเนิร์ด นั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกเขินอาย บอกไม่ถูกว่าทำไม อายะอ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 าย อายายะอะอะ อายายะอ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 าย อายายะอะอะ อายอย่าเพิ่งหันมาจะได้ไหมขอทำใจสักครู่หนึ่ง อาการอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเด็กเนิร์ดพอเขินก็เกิดหยิบมือถือขึ้นมา พยายามจะลบสายตาอายะอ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 าย อายายะอะอะ อายายะอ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 าย อายายะอะอะ อายอย่าเพิ่งหันมาจะได้ไหมขอทำใจสักครู่ หนึ่ง